ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าหยางข้าวต้มกุย
ครับ
ร้านนี้มีทั้งหมดด้วยกัน8สาขานะครับ
8 ครับ
ครับ
และจริงๆแล้วร้านนี้เป็นส่วนหนึ่งของอีกร้านหนึ่งด้วยซ้ำไป
อ๋อเหรอฮะ
ว่าเขามีร้านเก่าร้านแก่เขาอยู่แล้วตอนนี้มาเป็นรุ่นลูกเขาลูกเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แม่เขาบอกเอาสิถ้าอยากจะทำก็ลองดู
อ่ะ
โอ้โหไปทำแล้วประสบความสำเร็จนะท่านผู้ชมมันประสบความสำเร็จจริงๆเลยกับข้าวต้มกุ้ยในสไตล์แบบนี้ ทำไมเขาเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จมีใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคครับ
เป็นการแสดงเรื่องความสำเร็จ
อร่อยมาก
จะเห็นไหมฮะผมเคยคุยกับเขาแล้วว่าทำไมกินก่อนที่ผมจะบอกเขาบอกว่าเขาไม่ได้กินเมนูนั้นนะ
ฮะ ทำได้ อ๋อ
หนูชิมเมนูอื่น
เขา
อ๋อ
เมนูนี้หนูยังไม่ชิมเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้เกียรติเขา
ไม่ชิม และนี่เรื่องจริงจริงๆนะท่านผู้ชมด้วยความสัตย์จริงเลยเวลาจะออกรายการอย่างเงี้ย เขาไม่กินก่อนนะเขา ไอ้นี่ก็ไม่กินนะฮะ
ครับ
พยายามนะฮะนอกจากว่าที่ท่านได้ยินว่าตอนเช้าพลาดไปแล้วแล้วไปกินอะไรเงี้ย
ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ไม่ได้พลาดนะฮะมันหิวไม่รู้จะทำไงก็ไปกินของเขามาแล้ว
แต่อันเนี้ยหนูจะไม่กินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่รู้สึกมันจะไม่เฟรชมันจะไม่สดแบบว่า
เพราะ ทั้งคู่เขาพยายามทำแบบนี้จริงๆไม่เหมือนผม
เฮ้ย
ครับ
ผมชิมก่อนทุกอันจริงๆฮะผมคนละแบบกันแต่
ใช่
ครับ
มันดีไงได้ร่วมงานกัน
ครับ
วันนี้เมนูของยางข้าวต้มกุ้ยที่จะมาสอนเรานี่คือซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมพริกไทยดำผมอยากให้ดู วิธีการทำงานของหยางที่มันแตกต่างที่สำหรับผมมันได้ใจไปได้ใจอะไรเดี๋ยวท่านจะเห็นเองขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณระรินพรฟูจิตนิรันดร์จากร้านหยางข้าวต้มกุยครับ
เจ๊หมวยครับ
เจ๊หมวยนี่คือแม่
เจ๊หมวยสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเจ๊หมวยนี่คือแม่ของเจ้าของต้องเรียกว่างั้นต้อง
อ๋อ
ค่ะสวัสดี
เรียกว่าดีจ้ะเจ๊หมวยสวัสดีเจ๊หมวยจริงๆร้านเราชื่ออะไรร้านเราของเราเอง
เอาแล้วเจ้าของ
ร้านเราชื่อหยางข้าวต้มกุยค่ะ
ไม่ใช่อันนี้หยางข้าวต้มกุยไงแต่ก่อนจะมาเป็นหยางข้าวต้มเรามีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ มีแพนด้าคิงเคยมาออกครัวคุณต๋อย
แพนด้า
อ๋
แล้ว
อ๋อ
อ
เป็นมะเขือเฟรนช์ฟรายฮ่องเต้มะเขือยาวทำจากเป็น <laughs> มาทำเป็นเฟรนช์ฟราย
นี่ จำได้ไหมฮะนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเจ้าของเนี่ยคือเจ้าของเลยตัวจริงแต่ว่าเห็นไหมเลี้ยงลูกดีลูกมีความรู้สึกว่าถ้ามาทางด้านอาหารอยากจะเจริญก้าวหน้าก็เลยมาทำร้านข้าวต้มกุ้ย ร้านข้าวต้มมันดีตรงไหนมันดีตรงหนึ่งลงทุนไม่สูงมาก
ใช่ ใช่
ลงทุนไม่สูงมากสองมันเป็นร้านที่ใช้ฝีมืออยู่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยฝีมือ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่
ถ้าฝีมือไม่ดีไม่ต้องกลัวแม่จะไม่เดือดร้อนนาน3
ใช่
เดือน6 เดือนแม่ก็สบายใจแล้ว
<laughs> ใช่ลงทุนน้อยมีตึกแถวห้องนี้ก็เปิดได้แล้ว <chuckles> ใช่
ใช่แล้วก็ไม่อยู่นาน 3 เดือน 6 เดือนก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับ
ไม่มีคนกินไม่ต้องไปเถียงกับใคร
<chuckles> ใช
จริ
่
แต่ว่าพอทำประสบความสำเร็จด้วยวิธีการบริหารงานแบบใหม่
งจริง
ค่ะ
วิธีการเลือกเมนูซึ่งไม่จำเป็นต้องเยอะ
ใช่
แต่ต้องใช่และอร่อย
ใช่ทาน
ถูกต้องไหม
อ๋อ
ง่ายๆอา
นี่ แม่เขา
อา
ไอ้ลูกได้ใจมาทำกันใหญ่แต่ที่กล้องส่องไว้นี่ไม่ใช่ลูกนะครับหวัดดีทุกคนเลยครับหวัด
ค่ะ ทีมงาน
สวัสดีครับสวัสดี
ดีกับกล้องหน่อยครับ
<chuckles>
ครับ
นั่นใครบ้างนั่นใครบ้าง
มีพี่สาวแล้วก็เชฟไมค์
เชฟใช่ไหม
แล้วก็ผู้จัดการ อาหญิง
เนี่ยเห็นไหม
อา
แล้วมาอยู่ด้วยกันและอีตาแว่นนั่นใคร
เป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานเป็นหลานโอเคโอเคโอเคครับเพราะอีตาแว่นมาไม่ทำอะไรเลยครับใช้กล้องอย่างเดียวครับ
ชาย <chuckles>
เขาเป็นคอนเทนต์
อ๋อเป็น container
เขาเป็นคอนเทนต์
ถ่ายคอนเทนต์ <chuckles>
อ๋อ เป็น content provider นะเพราะฉะนั้นจริงๆวิธีการทำร้านข้าวต้มของเขาก็คือ ไม่ต้องเยอะเมนูลูก
ไม่ต้องเยอะไม่
แต่ต้องอร่อยทุกเมนูแล้วต้องใช้และวิธีการจัดจานจัดเรียงจัดอะไรแบบใหม่คนสมัยใหม่นะลูกไม่ใช่คนโบราณกินอะไรก็ได้เพราะมองสิ่งที่จะกินเป็นหลัก
ใช่ ใช่
แต่คนสมัยใหม่มองทั้งหมด
อืม ใช่
การจัดวางการอะไรเนี่ยดูไม่น่าเชื่อนะ
อา
ท่านดูนึกว่าอายุเยอะใช่ไหมไม่ใช่ครับเพิ่ง28เองนะ
<chuckles>
โอ้โห
28วิธีคิด
วิธีคิดวัยรุ่นเลย
ดังนั้นถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จท่านลองดูวิธีนี้แต่อาหารเขาต้องอร่อยยังไงท่านมาดูอันนี้ ซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมพริกไทยดำของเขาผมการันตีได้ว่าท่านจะเห็นเคล็ดลับที่อยู่ในนั้นจากหยางข้าวต้มกุย นี่ครับนี่สาขาไหนอะ
หาดลาซานซอย 12
ลาซานซอย 42ไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องใหญ่โตหมดแต่ละสาขานี้ใหญ่นะเว้ย
อา อา โอ้โฮคนเยอะ <chuckles> คนชอบบรรยากาศดี
โอ้ยคนเยอะด้วยโอ้ยมาคุยคนเยอะโอ้
ไม่ใช่เขาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอโอเคโอเคเริ่มต้นจาก
เอาข้าวเหนียวเคี่ยวงูมาปั่นให้เรียบร้อยอา
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ
เคล็ดลับอยู่ตรงนี้
เอาข้าวเหนียวเคี่ยวนี่คือเคล็ดลับว่าเอาเคี่ยวเหนียวเคี่ยวมือมาปั่นให้เป็นผงอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วก็มาร่อน
นะให้มันละเอียดอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้ทำละพริกไทยขาว
เอาแต่แป้งอา อา เอาพริกไทยขาวกับพริกไทยดำอืม ตามด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆตามด้วย
<chuckles> รากผักชี
รากผักชี
อืม
คือทำสามเกลือนั่นเองท่านผู้ชม
ใช่สามเกลอแล้วก็กระเทียมไทย
แล้วก็กระเทียมไทยแต่เขาใส่ทั้งพริกไทยขาวและพริกไทยดำนะ
ใช่
แต่อย่าลืมว่าเมื่อกี้มีข้าวเหนียวข้าวงูปั่นไว้แล้วนะรอไว้ก่อนอันนี้พอมาตำ
ค่ะ ค่ะ ตำเสร็จ
พออยาก
ตำเสร็จก็หยาบแล้วก็พักไว้
เนี่ย ไม่ ตำพอแหลกว่าง่ายๆนะฮะตำพอแหลกไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่หม้อฮะ
อาพอ <laughs> ใช่ มา
เอาไปใส่หม้อเลยแล้วเปิดไฟนะฮะ
เอามา ใช่เบาๆ
เบาๆแล้วก็
อา
จึงใส่ซี่โครงตามลงไป
ใช่ลงไปเคี่ยวอา
นี่ฮะทั้งเครื่องเมื่อกี้สามเกลือนะฮะก็ไหม้ไฟแล้วนะ
อา ค่ะ
แล้วก็มาคลุกไก่นี่แล้วตามด้วย
น้ำเห็ดหอม
น้ำแช่เห็ดหอมท่านผู้ชม
ใช่อย่าไปทิ้ง <chuckles>
อย่าไปทิ้งไม่
เอามา
มันหอมจริงๆแล้วเอาไปใส่
ใช่ช่วยให้ อา
แล้วเสร็จเอาน้ำสต๊อกนี่น้ำสต๊อกข้อกระดูกหมูนะท่านผู้ชม
ใช่อา
ส่วนนี้คือน้ำสต๊อกข้อกระดูกหมูไม่ใช่น้ำสต๊อกหมูธรรมดานะ
กระดูกอา อา
แล้วจึงเติมน้ำเปล่า
ใช่
นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะแค่นี้แล้วเคี่ยวนานประมาณ
1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
แล้วแต่เรามาได้ดูแต่ตลอดเวลาต้องไล่ช้
แล้วแต่ความชอบ ใช่เอา
อนฟองตล
อา
อดนะท่านผู้ชม
อา มันจะได้หอม
นะครับ
<chuckles> ไม่
ใช่แล้วพอเสร็จเรียบร้อยจึงใส่เห็ดหอมลงไป
เห็ดหอมลงไป
แต่นี่ปรุงรสด้วย
ตามพวก
ซอสถั่วเหลือง
ซอสถั่วเหลือง
ซีอิ๊วขาว
อา
ครับ แล้วก็ตามด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ นี่ครับ แล้วก็
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
อา
นี่ครับ
อา เกลือ
แล้วก็ใส่เกลือลงไปนี่ครับ
อา ตามด้วยน้ำตาลทรายอา
ครับ
แล้วก
ผงปรุงรส
็ผงปรุงรส
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ เคี่ยวให้เข้ากันท่านผู้ชมเอาให้มันเข้ากันเรียบร้อยเดี๋ยวมันแตกกระจายมันเข้ากันเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ แล้วเติม
แล้วก็ความหวานอีกแบบหนึ่งคือน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
นี่ครับเป็นอีกความหวานหนึ่งใส่ทั้งสองความหวานนะฮะ
ใช่
ใส่ลงไปเพราะมีเกลือเป็นต้นทางอยู่เรียบร้อยเคี่ยวจนเดือดฮะ
ใช่ ค่ะเดือดแล้วก็ปรับไฟเบาแล้วก็ตามด้วย
นี่ครับ ข้าวเหนียวเคี่ยวงูที่เราบดเมื่อกี้จนปั่นอย่างนั้นเลยนะ
เคี่ยวงูที่เรา ใช่
ใส่ลงไปตามปริมาณที่ดูว่ามันทำให้เกิดความเข้มข้นขึ้นมา
ใช่ ไม่ต้องใช้แป้งมันไม่ต้องอะไร <chuckles>
ไม่มีการใช้แป้งมันไงฮะท่านผู้ชมมันจะหอมยิ่งกว่าแป้งมันเพราะแป้งมันก็แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งมันก็ตามก็ทำจาก
ใช่
ข้าวเหนียวเหมือนกันแต่เขาไม่ใช้เขาใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูสดๆมาปั่นไงนี่มันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนใครเขาไม่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียวนะฮะ
นี่ มาปั่น <chuckles> ใช่
โห
ออกมาจัดจานเสร็จเรียบร้อยนี่คือซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมพริกไทยดำครับ เห็นไหมฮะ
ผมเห็นแล้วเคล็ดลับเต็มไปหมดเลย
เห็น เคล็ดลับมันเยอะมากฮะแต่เคล็ดลับอันนี้เป็นเคล็ดลับเก่าแก่โบราณเลยนะฮะจริงๆแล้วอย่าลืมนะก่อนจะมีแป้งข้าวเหนียวท่านผู้ชมคนสมัยโบราณก็ไม่มีแป้งข้าวเหนียวก็ใช้อย่างนี้
ใช่
ใช่
ใช้ข้าวเหนียวบดแบบนี้ละทำ
แบบโบราณ <chuckles>
และอีตาเชฟนี่ก็ใช้ได้จริงๆนะหน้าตาก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็สามารถไปเข้าใจไอ้สูตรหรือวิธีการทำอย่างนี้ได้
ใช่
เพราะรสชาติและความอร่อยมันก็จะแตกต่างมันจะชัดกว่า
ใช่
มันชัดกว่าแป้งถูกไหมมันชัดกว่าแล
ใช่
มันนัวมันนัว
้วมันไม่เหนียวเท่าแป้งด้วย
ใช่ ใช่ใช่
นอกจากมันชัดกว่าแล้วมันยังไม่เหนียวเท่าด้วย
ถูก
และการใส่ข้าวเหนียวขี้งูอย่างนี้ลงไปเนี่ยก็แล้วแต่บางเจ้าอันนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะคุณไม่ได้ทำ
อา
บางเจ้านะเชฟ
ค่ะ
เขาบดเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้เขาเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปคั่วอีก
อืม
ไปคั่วไฟ
อืม
ให้มันหอม
ไปคั่วไฟใช่
ให้มันหอมขึ้นอืม
มันผมไม่รู้ว่าเรียกมันจะหอมไม่หอมไม่รู้แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่มีกลิ่นขึ้นมาละ
อืม
แต่ผมไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งใจอย่างนั้นหรือเปล่าแต่มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งคุณอ๋อครับ
อา
อร่อยมาก ขนผมลุกไปหมดเลยเนี่ย
อืม
คือเมื่อกี้เรากินเปล่าๆเข้าไปก่อนคำหนึ่งอะครับมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีหอมเล็กหอมน้อยติดอยู่เต็มไปหมดในตัว ซี่โครงหมูเลยครับคุณผู้ชมครับมันมีกลิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วไอ้สามเกลอที่เขาผัดอันแรกๆอ่ะ
อืม
มันมาบางๆเลยนะแล้วก็มีความหวานมีความเค็มมีความนุ่มแล้วตัวซี่โครงเขาอะยังอยู่ทรงแล้วมันน่าทานมากแต่พอกัดเข้าไปคือมันนุ่ม
อืม อืม
นุ่มยันกระดูกอ่อน
คุณโก้ครับ
<chuckles>
ครับคืออยากจะบอกว่าทุกอย่าง อย่างที่ เจ๊ทำนะครับหรือแม่หมวยทำมาถึงทุกวันนี้หนูว่ามันคือความใส่ใจ
อืม
ความใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ความใส่ใจ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ในผลิตภัณฑ์ ของแต่ละอย่างที่เขาทำออกมาคือณปัจจุบันไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องมาใส่ใจขนาดนี้ก็ได้แต่นี่คือมัน detail รายละเอียดที่ยังคงไว้
อืม
และหนูว่ามันเป็นเสน่ห์นะครับที่หยางนะข้าวต้มกุ้ยใครไป มีอยู่ที่ซอยลาซานใช่ไหมครับ
ใช่ มี8 แห่งฮะ
ค่ะ
มี 8 สาขา
มี 8 สาขาค่ะ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับแต่เมนูนี้นะครับกับเมนูซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมพริกไทยดำเมนูนี้จากหยาง
โอ้โห
ข้าวต้มกุ้ยรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
โหแล้วพอผมมากินแบบที่อาต๋อยแนะนำข้างนอกบอกเฮ้ยเมนูนี้นะลองกินนะมีน้ำปลาพริกนะแล้วกินกับข้าวสวยนะมันจะ
ต้องมี
เอาช้อนมา
เป็นอีกทางหนึ่งเลยอ่ะ
อร่อย
ต้องมีน้ำ
ช้อนข้าวต้มช้อนข้าวต้มช้อน
ไม่เอาครับต้องมีน้ำปลาพริก บีบมะนาว สำคัญมากและพริกถ้าไม่ได้หั่นใหม่ๆอย่าไปกินนะครับ ร้านไหนก็ตามถ้าเขาไม่ทำให้เราก็ถือว่าไม่เป็นไรไม่ว่าเขาแต่ร้านถ้าจะมีเสน่ห์จริงๆท่านต้องหั่นพริกใหม่
ลองชิมครับ
โอ้โห
คุณเชื่อไหมฮะเวลาคุณทำของพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลาคุณจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณเอง มันเป็นคำโบราณง่ายๆมากๆเลย ไอ้คำว่าเสน่ห์เนี่ย มันมีต้นกำเนิด
ข้าวต้มมา
มันมีต้นกำเนิดมาจากคำว่า
ฮะ
ใส่ใจ คุณใส่ใจคุณจะสร้างเสน่ห์ได้คุณจะมาหวังมั่วๆให้เกิดเสน่ห์กับชีวิตคุณไม่มีทาง ทุกๆคนที่ทำผู้หญิงที่กรีดกรายมองตาแล้วเล็กๆน้อยๆทำมองละอายหรือผู้ชายที่เดินสง่าผ่าเผยแล้วก็นิดๆหน่อยๆไม่ใส่ใจทำไม่ได้มันเป็นเสน่ห์
ไก่โป๊ผัดไข่
ใช่
ไชโป๊ราชบุรี
ใช่
ฝีมือเขา
ใช่
ราชบุรี
ใช่
รู้เลย ไม่ต้อง
โอ้
แหม ไม่ให้เครดิตคนให้กินบ้างเลย
อ๋อเหรอ
ต้องอาบอกเอ้ยโกมึงรู้ได้ยังไงวะ
คือถ้าคุณกินเสร็จแล้วคุณมาให้ผมกินต่อผมก็รู้แล้วมันต้องอร่อยแล้วผมก็มั่นใจว่าพอกินไปปุ๊บผมก็บอกไชโป๊ราชบุรี
น้ำข้าวต้มเขาอะ
เขาต้มดีครับ
โอ้โห
พี่อ๋อกินไชโป๊กับข้าวต้มเขาก่อน
ต้องต้ม
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
เออลองคำหนึ่งลองคำหนึ่ง
โอ้ย
ลองเอาเองครับขอบคุณคุณระรินพรขอบคุณร้านหยางข้าวต้มกุ้ยขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดไม่ขอบคุณลูกเขานะครับเพราะหนีไปที่อังกฤษไปที่อังกฤษกันหมดเลยนะ
ตายแล้ว โอ้
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาด้วยกันนะครับ เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ